คีรีวง หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย ว้าว สวยงาม Nichapachill ไฮ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิชาพาชิล ในวันนี้นะคะเราจะออกเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะทุกคน ซึ่งเราออกเดินทางเริ่มต้นกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราจะเดินทางกันเป็นวงกลมนะจ๊ะ เริ่มจากในตัวเมืองสุราษฎร์ลงไปยังคีรีวงศ์นะคะ ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช แล้วก็ไปสิชลนะคะ ขนอม นี่ก็คือซึ่งแบบเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ และที่เที่ยวที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ คีรีวงศ์ หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช และตอนนี้ฝนก็ได้ตกต้อนรับเราเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ฟ้านี่ก็มืดมาแล้วนะทุกคน ให้ดูกัน อันนี้คือถนนเส้นที่จะเข้าสู่หมู่บ้านคีรีวงศ์แล้วนะคะ feel like แบบแม่กำปองเชียงใหม่มากๆเลย นี่ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะไม่ได้เห็น feel นี้นะทุกคน มีหมอกตามซอกเขาด้วย ลอยเบาๆ จางๆ ค่ะ ปลอบใจตัวเอง ใกล้หยุดละ ใกล้หยุดละ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านคีรีวงศ์ ว้าว สวยงาม และที่นี่คือหมู่บ้านคีรีวงหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย และตอนนี้นะคะเรามาถึงห้องพักของเราแล้วค่ะ วิวนี้ก็คือวิวหน้าห้องพักของเราเลยนะ ที่พักที่นี้ชื่อว่าในอ้อมกอดเขานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะบอกว่ามีเราเป็นแขกเพียงห้องเดียวเท่านั้น เห็นแล้วแบบๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะครับ เข้ามาเลย นี่ก็จะเป็นห้องขนาดไซส์แบบกระทัดรัดนะทุกคน เตียง queen size นะคะ เข้ามาก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้มีทีวี มีตู้เย็นนะ แล้วก็มีพวกนี้นะคะ เป็นพวกชากาแฟและ โอวัลตินนะ สามารถทานได้ฟรีนะคะ น้ำให้2ขวด และทางนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำซึ่งมีขนาดใหญ่นะทุกคน <laughs> ค่อนข้างกว้างเลยแหละ ใช้ได้ใช้ได้ ก็จะเป็นห้องพักขนาดที่แบบว่าใช้ ก็คือแบบโอเคอะขนาดปกติ แล้วก็สามารถนอนได้สบายๆนะคะ ตื่นมาชมวิวแบบนี้ ว้าว เย้ แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปเที่ยวใน เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะในโซนหมู่บ้านนะ แล้วก็จะเป็นโซนที่แบบว่า ต้องไปถ่ายรูปนั่นก็คือสะพานคีรีวงนะคะ ทุกคนเป็นสะพานขาวที่ข้ามผ่านแม่น้ำมา ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่เองอยู่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ ตอนนี้แดด เริ่มแบบว่าหมดละ แสงจะหมดละนะคะ มืดละ เดี๋ยวเราก็จะเดินเที่ยวตามในหมู่บ้านนี้ไปนะคะ ไปหาอะไรกินด้วยนะ แล้วก็กลับมาพักผ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินอยู่ในความมืดนะคะ เพื่อจะไปหาอาหารกินเป็นร้านที่โฮมสเตย์ของเราแนะนำนะ ว่าชื่อว่าร้าน ครัวข้าวบ้าน แต่กว่าจะไปถึงเราจะ โดนจี้ก่อนหรือเปล่า ในที่สุดเราก็มาถึงค่ะ ครัวข้าวปั้น ชิวๆนะคะ โอ้ยโอ้เต็มเลย หลังจากที่เรารออาหารกันมาแบบประมาณ 40 นาทีได้นะทุกคนเพราะว่า คิวยาวมากนะคะ ตอนนี้เราได้ส้มตำมานะ เป็นออเดิร์ฟนะคะ คิดซะว่าเป็นออเดิร์ฟแก้หิวไปก่อนนะคะ จัดการ เย้ และตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเราใช้เวลากันประมาณ1ชั่วโมง ครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเราอาหารก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ก็คือร้านนี้ฮอตฮิตมากเลยทั้ง นักท่องเที่ยวด้วยทั้งคนในหมู่บ้านเองด้วยที่มาสั่งนะคะ ก็ต้องรอตามคิวกันไป และสิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าของรีสอร์ทที่พักของเรานะ คือเขาขับมอเตอร์ไซค์มา2คัน เอามาให้เรา1คัน บอกว่า อะไรนะ ทางเดินมันเปลี่ยวแล้วมันก็มืด เขาก็เป็นห่วงเนาะแบบความน่ารักของเขาคือแบบดีมากเนี่ย ทุกคนก็คือ เอามอเตอร์ไซค์มาให้เรา1คันจ้า นี่เดี๋ยวเราก็จะได้แว้นกลับนะ ไปเดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่า โอ้ยขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะไป ชมวิวในหมู่บ้านคีรีวงนะคะ แล้วก็จะไปแวะคาเฟ่ด้วยที่ชื่อว่าคาเฟ่ Good Will นั่นเองนะจ๊ะ โอ้ย <laughs> Good time sorry แล้วก็ถ้าหลังจากเสร็จคาเฟ่นี้นะ เราก็จะพาไปจุดเช็คอินอีกอันหนึ่งจะเป็นสะพานแขวนนะคะ นี่ถึงแล้วไม่ไกลเลย จากหัวสะพานเมื่อกี้มาประมาณ 500 เมตร ร้านน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดู นี่ นั่งโซนข้างในเย็นสบายฉ่ำมาก ก็จะมีโซนข้างหน้าที่เป็นบาร์ที่แบบมองออกไปเห็นวิวข้างนอกอะไรแบบนี้ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ ก็มีแบบร่มเงาไม้ใหญ่นะ ตรงนี้ด้วย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น โซน indoor เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีกระจกบานใหญ่ ให้ความสว่าง น่ารักตรงนี้ ตอนนี้ขนมและเครื่องดื่มของเราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นตัว signature นี่เป็นกาแฟมะพร้าวนะคะ ที่เขาใส่น้ำมะพร้าวมาให้ประมาณนี้แล้วเขาก็ top ด้วย เอสเปรสโซ่ช็อต ก็จะสดชื่นด้วยน้ำมะพร้าว แล้วก็มีรสชาติของกาแฟนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สั่งมาก็จะเป็น กาแฟกล้วยปั่นนะคะ ดูสีแบบละมุนมาก ละมุนีเนาะ มีความหอมกล้วยหอมมากๆ เหมือนไม่ใช่กาแฟ มันไม่ใช่เมนูกาแฟ เป็นแบบออกกล้วยเยอะกว่า เพราะว่ากล้วยหอมมันกลบกลิ่นกาแฟไปหมดเลย ก็ถือว่าอร่อย ใช้ได้ใช้ได้ ขนมเราสั่งมา2ตัวเป็นบราวนี่ทั้ง2ตัว ก็จะเป็นบราวนี่อะไรนะ นูเทลล่า กับบราวนี่เมอแรงนะ จะมีเมอแรง top อยู่ข้างบน เก่งมาก ตัวขนมของเขานะคะ บราวนี่ก็คือบราวนี่มันก็คือบราวนี่ ก็คือมันต้องมีความหวานนำมากๆอยู่แล้วนะ ต้องมีความหวานฉ่ำทั้งสองตัว และจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดที่จะต้องมาเช็คอินเมื่อมาถึงคีรีวงนะ ก็คือตรงนี้เรียกว่าหนานหินท่าหานะคะ ก็จะเป็นน้ำทาน้ำไหลแบบนี้นะคะ ก็มีโขดหินตรงนี้ ตรงนี้น่าจะถ่ายรูปสวยนะ เนี่ยเหมือนน้ำตกเลยนะคะ น้ำก็ไหลไปเรื่อยๆ และทางด้านนู้นก็จะเป็นสะพานแขวนนะจ๊ะ ที่เป็นไฮไลท์ที่จะต้องมาถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้แดดกำลังดี ฟ้ากำลังสวยนะแบบนี้ และตอนนี้เราเดินมาถึงกันจุดที่เป็นสะพานแขวนแล้วนะคะ ที่ข้ามทั้งสองฝั่งแบบนี้ บนสะพานนี้ห้ามยืนเกิน 15 คนนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเหมือนร้านอาหาร นะให้นั่งชิลกันริมน้ำแบบนี้ นี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ สริง จะให้หนูโอ้ยดูสีดำๆนี่คือปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ดูดิมันลอยตามแบบ ตามน้ำพัดไปเลยอะ มีคนให้อาหารอุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ย ได้แย่งกันนะ
มันฝูงซอมบี้
ผู้หิวโหย ว้าย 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 น่ากลัวทุกคน <laughs> ขนลุก นี่นะคะ อาหารปลาสามารถซื้อได้ตรงนี้ถุงละ10 บาท ตรงนี้ปกติก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลย ปลาในนี้มันคือปลาอะไรอะคะ ได้ข่าวมาแล้วทุกคน มันคือเขาเรียกว่าปลาแงะหรือปลาพวงนะคะ สามารถทานได้แต่ว่าแถวนี้เป็นเขตอนุรักษ์ห้ามจับสัตว์น้ำเพราะฉะนั้นแถวนี้มันเลยตัวโตแล้วก็ไม่มีใครมายุ่งนะไม่มีมนุษย์มาแบบจับนะคะ และจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เหมาะมากสำหรับการมาเล่นน้ำมาพักผ่อนทานอาหารกันริมน้ำนะคะสำหรับวันชิลๆเนาะ เดี๋ยวไปยังจุดหมายต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาทานอาหารมื้อเที่ยงแล้วเราพาทุกคนนะมาที่ร้านขนมจีนป้าเขียวนะคะ เข้าไปเลย บริการตัวเอง2ค่ะ รับขนมจีน
75 บาทจ้า
75 บาท แล้วก็ อ๋อรับจาน <laughs> ครั้งแรก มาเอาจานนะจ๊ะกับช้อนส้อมตรงนี้2 ชุด แล้วก็คงต้อง เดินไป
ของคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำยา
ลวก
ค่ะ มีอะไรบ้างแนะนำหน่อยอันนี้อะไรคะ
อันนี้น้ำพริกหวานนะคะอันนี้น้ำยาใส่กะทิ
น้ำพริกหวาน
อันนี้ไม่ใส่กะทิ อันนี้ไตปลาค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เขาเห็นเราเงือกเขาก็เลยจัดผักมาให้เลยนะคะทุกคน นี่ก็คือเซตขนมจีนของเรา 75 บาทสำหรับ 2 คน ได้เส้นเยอะมากเลยอะ ก็ระหว่างนี้ก็จะมีไก่ทอดนะจ๊ะ ก็คือเขาก็จะกินแบบ ราดแบบนี้แล้วก็กินกับผักสดหรือผักลวกที่เขาเตรียมให้นะจ๊ะ เราขอชิมสดๆหอมมากเลยอะ เผ็ด ถ้าไตปลานี่ร้องเลยนะ ไตปลานี่ร้องเลยนะ ถ้าน้ำยา แบบเขาเรียกว่าหยอด เรียกว่าหยอดเลย เห็นไหมต้องกินกับผักทุกคน คำแรกที่กินเข้าไปคือพริกเลยอะ พริกเลย หวานหวานอันนี้หวานแต่สีเนี่ยไม่หวานเลย ลองดู อันนี้มีกลิ่นความหวานเป็นถั่วๆหน่อย เนี่ยเรากินแล้วเนี่ย
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
หวาน อันนี้แบบมีกะทิ เราก็ราดไปสีมุมเมืองเลยนะจ๊ะ
มันจะกรอบ
กะทิข้นมากอันนี้หอมกะทิมาก
แต่เผ็ดไหม
นิดนึงนิดนึงถ้าไล่จากความเผ็ดก็คือมาอย่างนี้เลย
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยกลางกลางมาก แต่ว่าถ้ากินกับผักคิดว่า มันเข้ากันแล้วมันก็จะลดความเผ็ดลงได้ ลุย อันนี้เป็นผักลวกกะทินะคะ มันจะช่วยลดความเผ็ดได้นะ ดีเลย คราวนี้เป็นผักดอง เหมือนอากาศ เนี่ย จบไปแล้วนะคะสำหรับหมู่บ้านคีรีวง 1 คืนนะก็ถือว่าเพียงพอแล้วล่ะก็คือเหมือนเป็นหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดนครศรีเลยนะใครมานครศรีธรรมราชก็จะมาแวะที่คีรีวงนะคะมาสูดอากาศดีๆนะและยิ่งใครมาหน้าฝนนะมันจะมีหมอกลอยขึ้นมาตามซอกเขาแล้วก็ไหลไปอย่างเงี้ยแบบไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากมาเห็นหมอกนะคะเห็นบรรยากาศดีๆเนี่ยแนะนำให้มาหน้าฝนเลย สุดยอด Nichapachill